ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกัน
การ์ตูนแมวโคราชสู้น้ำท่วม ตอนโรคไข้ฉี่หนู โรคที่มากับน้ำท่วมอีกโรคหนึ่งที่นายแมวจะมาเล่าในตอนนี้ก็คือโรคไข้ฉี่หนูเป็นยังไงก็เชิญรับชมรับฟังกันเด้อครับ โรคไข้ฉี่หนูเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์มาหาคนแต่ก็ไม่ใช่หนูอย่างเดียวนะมีทั้งหนูวัว ควายหมูแล้วก็น้องหมาดาการติดต่อก็จะมีทั้งทางตรงก็คือการสัมผัสกับฉี่ของสัตว์โดยตรงแล้วก็ทางอ้อมก็คือการสัมผัสกับน้ำหรือดินที่มีเชื้อโรคปนอยู่แล้วก็ซึมเข้าบาดแผล คนที่ป่วยก็จะมีอาการมีไข้แบบเฉียบพลันเลยปวดหัวปวดเมื่อยตามตัวยิ่งแถวแถวน่องนี่ยิ่งจะปวดหลายนอกจากนั้นยังมีคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียแล้วก็ตาแดงดา การป้องกันไข้ฉี่หนูก็ไม่ต้องไปจับไปต้องสัตว์ที่มันจะนำโรคมาให้อย่าไปเดินลุยน้ำลุยโคลนแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องใส่รองเท้าบูทกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆแต่ถ้ากินไม่หมดที่เก็บไว้กินอีกก็ต้องหาของมาปิดไว้ ผักผลไม้ก่อนจะเอามากินก็ต้องล้างให้สะอาดจะได้ไม่มีเชื้อโรคมาเจือปนเด้อครับพี่น้อง จบตอน